สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ถึงวาระเราต้อง มาดำนานะครับ ถึงวาระเราต้องดำเองนะครับ ลงมือดำเองคนงาน คนงานหายากครับ ดำเองครับดูหน้าตาเราดำเองนะครับเดี๋ยวให้ลูกน้อง ถือกล้องก่อน อ่ะ ถือ เห็นนาฬิกาเดินไหม เห็นใช่ไหมเออ
เดิน
ดำนาก่อน ดำนาก่อนนะ นี่เลย สองต้นสองต้นสองต้น เราปั่นไว้นานจะดินแก่นนะครับ ปั่นไว้นานดินจะแก่น ปั่นบ่อยๆมีน้ำงี้ดินจะแข็ง เราไม่ควรปั่นบ่อย เราไม่ควรปั่นบ่อยนะครับ ก้ายาวๆเอาไว้บนโคกนะครับ ก้าสั้นๆเอาไว้น้ำลึกๆ ผีบอก ตำราผีบอก อ๋อนี่ปั่นทีเดียวทำไมยังแข็งนี่ ดูก่อน เห็นไหม ปล่อยเดินมาทางนี้ น้องกอยถือกล้องให้นะ บางทีเราต้องเอาขี้โคลนอุดด้วยมันลอย ปั่นไว้ถึงเมื่อวานหกโมงเช้านะ เห็นมือไหมเห็นมือไหม
เห็น
ให้ลูกน้องถ่ายวิดีโอให้ ระยะก็ จุดคืบหนึ่งคืบ เอาหนึ่งคืบพอ หนึ่งคืบ ข้าวทางบ้านเราดำห่างแค่หนึ่งคืบพอ ข้าวจะหนาดีเพราะมันแตกกอ แตกกอน้อย ก็จะได้ข้าวเยอะต้อง ดำติดคันนาเลย อยากได้ข้าวเยอะ เพราะทำให้ที่นาเรากว้างไปอีกคืบ ทางพม่าเขาจะดำอย่างนี้ เขาไม่จับอย่างนี้นะพม่าประเทศอื่น เขาจะจับยังไงนะนี่เหรอ เขาจะจับมันตะเกียบ นี่นี่นี่ไม่ไม่ลงครับอย่างนี้ไม่ลง เพราะมือไม่นำลงดินนะครับ ไม่ลง ลงก็ไม่สวย นี่เหรอ นี่เหรอมันก็จะหันมาหาตัวเองจิ้มตามันจะจิ้มตาตัวเองครับ ต้องทำแบบนี้ครับ มันจะออกไปนู่น ทำแบบนี้ ไม่เข้าท่าครับเนี่ยไม่เข้าท่า ก้าเล็กคิดโคนเลนๆก็พอได้ครับ ถ้าดินแข็งไม่ได้ต้องทิ่มด้วย หัวแม่เมืองไปทิ่มนำครับ เนี่ยดินแข็ง นิ้วจิ้มลงไปครับ ถ้าทำแบบนี้เราจะเอาต้นข้าวนำ ทำให้ข้าวหักได้ ข้าวหักมันยังไงก็ต้องใช้นิ้วนำอยู่แล้ว นิ้วนำ นี่นี่
กัน
ใช่ไหมกอย กอยดำเป็นไหม กอยดำเป็นไหม
หือ
ไม่กล้าเราก็ต้องเอาขึ้น ลมพัดทับข้าว ก็ให้เดินไปนู่น หน้ารถไถแล้วก็เดินมาข้างหลังนี่นะ เออส่องกล้องไปด้วย นั่นแหละ เออดูต้นไม้ด้วย เดี๋ยวชนต้นไม้หัก เออ พอเดินมา เดินมาเย้
ลง
นาปีนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เย้อ่ะเดินไป เดินไป ไปส่องดูทางนู้นด้วยนู้น แล้วก็เดินมา เออเดินมาเออ อ่าพอตัด พบกันคลิปใหม่นะครับ วันนี้ได้คนงานมาหนึ่งคนนะ ที่เหลือตายหมดฟ้าผ่า ฟ้าผ่าตายหมดฝนแรงวันก่อนครับ ที่นี่เคยมีฟ้าผ่าคนตายครับ ลูกสาว ลูกสาวหลาเจ้าของนาครับตั้งแต่ปี สอง สองเจ็ดสองเจ็ดสองแปดครับ สองเจ็ดสองแปดนู่นตรงต้นสะเดานะครับมี รอยฟ้าผ่าอยู่นู่น ลูกสาวแกมาถอนกล้า ก็จะให้ชม อีกทีก็ข้าวเขียวก่อนนะครับ ตอนนี้ดูแค่นี้ก่อน